นี่ครับผมมี skill พิเศษนะครับในการพรางเป็นหญ้าครับปลอมตัวแทบจะเป็นหญ้าทีเดียว เดี๋ยวดูหน้าตาหน่อยดิ ไม่ให้ดูครับไม่ให้ดูนอนหงายหลัง ตรงนี้มีผู้ประสบภัยอยู่นะครับต้องช่วยครับช่วยไงดีเนี่ยเอ้ยไม่มีเพื่อน support หน่อยเหรอ เพื่อนช่วยหน่อยดิ ไปซุ่มอะไรในนั้นน่ะ โจ โอ้ยไอเชี่ยแหลก เกือบไปแล้วโอเค นะครับ แต่แล้วน้องย่าเราก็ทำสำเร็จครับ เพื่อเป็นการตอบแทนขอยืมรถด้วย เมื่อกี้ผมรีบวิ่งมาแล้วก็ลืมไปว่ารถมันอยู่ข้างๆ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดให้วิ่งกลับไปเอารถนี่ก็ลำบากครับมันไกล นะเพราะงั้นขอยืมรถหน่อยนะครับ ไปพวกเราไปแว้นกัน นะครับเพื่อเป็นการตอบแทน นะครับอ๋อออกมาเล็งยิงได้ เฮ้ยใช้ได้เลยนี่ว่าแต่แป๊บนึงนะ ที่คนขับมันอยู่ฝั่งนี้นี่ว่า มา ปีน
Go ahead without me.
ขึ้นเลยครับ โอ้ยชนแกะ ตายไปกี่ตัวไม่รู้นี่ ลงธรรมดามันกระจอกไปครับ ขอแซะหน่อยพอดีรถขับยาก เอ้ยรถก็ขับง่ายนะครับแต่ว่าตู้ขับกากเองแหละ เอ้ย ลวงเอ้ย นี่อ่ะเอ้ยทำไมไม้มันเปราะบางอย่างครับเนี่ย มันจะมีไม้กั้นไว้ทำไม ชนทีนี้แตกละเอียดผุยผงเลยครับ แล้วทำไม quest มันอยู่ไกลจังอันนั้น ผมเริ่มมีความรู้สึกว่าจะเหมือน Just Cause แล้วครับเนี่ยแต่ว่ามันมีอะไรให้ทำมากกว่านะครับ มากกว่าการไปตุ้มตามฐานนะครับ โปร่งอย่างนี้แหละอุ้ยตายไหมไม่ตายครับรถพลิกได้เหมือน GTA เลย ยังพลิกกลับคืนได้ครับ โอเคเราเข้ามาในพื้นที่ quest แล้วนะครับ ต้องขับไปหาที่จอดเหมาะๆก่อน จอดเหมาะๆเอ้ยนี่มันฐานเลย
Fire, fire, fire.
โอเคลง E ครับลงครับโอเค ตามมาตามมา เราจงเป็นเหมือนหญ้า เข้าใจไหม ผมไม่อยาก stealth สักเท่าไหร่นะเพราะว่าขี้เกียจ stealth ครับเกมนี้มันเหมาะกับการ stealth มากกว่านะแต่ว่าผมนี่สายบูบุญอยู่แล้วนะครับโอเค กด C นะเพื่อเป็นการปล่อยเครื่องโดรนกด B เพื่อเป็นการใช้กล้องส่องทางไกลนะครับ แล้วก็สามารถ กด mark เอาไว้ได้นะครับโดยการกดเล็งเพื่อ mark นะครับนี่ mark หัวไว้ได้ แต่ว่ากด2จะง่ายกว่านะครับ2นี่จะแป๊บเดียว ล็อกไว้ก่อนจะได้ไม่เสียหาย ตอนบูนะครับ ผมไม่อยาก stealth นะครับผมอยากบูมากกว่า เอาไว้ค่อย stealth ตอนที่ว่ามันเยอะจริงๆนะครับอันนี้ยังอยากบูอยู่ครับเริ่มมาครับ นะครับอาดครับอาดอยากแล้วไม่ไหวแล้วเก็บกดเหลือเกิน ต้องปลาเป็นหญ้าก่อนยังเห็นหญ้าได้ไงเนี่ย โจก
Hostile down.
โจก ในดงหญ้า เอ๊ะยิงโดนอะไรครับโดนหญ้า มันไม่ทะลุอันเนี้ย ตาย วิ่งเดี๋ยวโอ้ยเหมือนฐานทัพมา กองทัพมาเป็นไงครับมึงบูได้บูสมใจแน่ เฮ้ยขับรถตามไหมวะ ไม่มั้ง เดี๋ยวขึ้นไปบนนี้ก่อน ดูปุ๊บ The Matrix I am the Matrix ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ที่สูงย่อมได้เปรียบ นี่เนี่ยตบ
Boom, target down.
อ้าว ตายแล้วก่อน เฮ้ยไม่ได้จะสวิตช์ แต่ใช้แล้วก็ใช้เหอะ ไหนครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไหนวะข้างหลัง นู่นนู่น มันแบบ FPS อีก โอเคตาย พวกเองไปส่องไว้ดูส่องด้านล่าง เฮ้ยรถแมงกะไซ อยากลองขับดูครับ ยังไม่เคยลองขับเลยเนี่ย เดี๋ยวขอมาเคลียร์ฐานนี้ก่อนนะครับตรงนี้มีกระสุนให้ drop กระสุนให้เก็บดิ แล้วก็กล่อง supply กล่องอาหารนะครับโอเค กด
Got eyes on the target.
Space Bar Sync mark อ๋อแบบว่าฆ่ากันแบบพร้อมกันนะก็คือ
Let's move.
mark ว่าจะฆ่าตัวไหนเป็นตัวที่1 2 3 4นะครับ ซึ่ง mark ได้4ตัวเพราะว่าเรามีอยู่4คนนะครับ แวน quest ไม่สนครับสนแวนกูสายแวนอยู่แล้วโอ้ย เฮ้ยหลังไม่หักอันเนี้ย โอ้โหหน่วย Ghost Recon จริงๆครับ แม่งโคตรโหด
Taking the bike.
ลงผิดท่าก็ยังไม่ตายครับ นี่มันใช่คนหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้ ไง เป็นไงขับลงเขาก็ยังได้ โอ้โหเจออย่างนี้ผมเสียวแทน
Let's get moving.
แหวนยิ่งกว่า Just Cause
Cartel isn't gonna wait around for us to track down and rescue Amaru.
3 เป็นไงครับ ลงเขางี้แหละ อุ้ยติดน้ำติดหินดิ มันไม่ใช่ติดน้ำ ไปทำ quest ต่อเลยครับ รู้สึกว่าไม้จะทะลุได้นะครับดีแล้วเพราะแต่ไม้มันติดนี่ลำบากแน่นอน ไม้มันเยอะครับเกมนี้มันเป็นป่าซะส่วนใหญ่ โอ้ยติด แวนเพื่อนเราก็รอให้มัน warp มาอีกแล้วกันครับ แวนทางนี้แล้วกัน เรายิงชอบที่สูงๆแล้วก็ค่อยลงต่ำเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูเบรกไม่อยู่แล้วเบรกแตกเบรกแตก ใช้ขาลากเอาครับใช้ขาสกัดกั้นสกัดดาวรุ่ง ขับอย่างนี้แหละนี่แหละสายแว้น แว้นไม่เลือกที่ครับ แล้วก็ต้องทะลุแบบอ้าว ทำไมไม่พังอ่ะเนี่ยขอโทษนะอาเจ๊กทั้งหลายแหล่ ขอผ่านทางหน่อย นี่เนี่ยอ๋อต้องชนแรงๆ ชนเบาๆแบบเมื่อกี้มันเหยาะแหย่เกินนะมันเลยไม่พัง เวนเวน โอ้ยเริ่มตาลายป่าเยอะ มองยาก เราจะพาเด็กใหม่นะครับขึ้นขับฮอครับผมนะครับ เขาอยากจะเรียนรู้การขับฮอ <laughs> มาเลยป๋าขับเองไม่ต้องกลัว
I'll fly.
ตายแน่นอน นี่มันสอนก่อนกด space bar shift เพื่อให้ขึ้นนะครับกด control เพื่อให้มันลง WS เพื่อเป็นการหมุนตัวเครื่องแล้วก็กด Shift AD เพื่อเป็นการ เหมือนกับว่าขับตรงไปอะไรอย่างนี้ครับ โอเค เข้าใจเอ้ยลืมโทษ อุ๊ย ลงแรงไปโทษทีพอดีผมเพิ่งหัดเอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวเด็กใหม่จะผวาครับ ขึ้นสิเฮ้ย ไม่ขึ้นล่ะครับ ไม่ขึ้นกูไปนะ ไม่ขึ้นกูไปนะกว่าจะขึ้น เอาละครับ ฝึกการ บังคับครับให้กับเด็กใหม่
Entonces Pac Katari has made his deal with the bandits.
มันแวนโอเคได้ครับโดยสวัสดิภาพไม่ตายนะไม่ตาย
Take it up with him, senor.
เอ้ยแต่บินขึ้นสูงหน่อยขึ้นสูงเลยโอ้โหขึ้นสูงลำบากเหมือนกันนะเนี่ย โอเคแต่ก็ยังได้อยู่ไม่ยากเท่าไหร่ ชิวๆ นู่นตรงนู้นเกิดวินาศสันตโลอะไรกันเราจะ ลงไปไหม ลงไปทำบ้าอะไรนะครับนั่น โอเคกดตัว W นะเพื่อเป็นการล่อนลงนะครับลงแบบมีสไตล์ครับ ส่วนกดตัว S เพื่อเป็นการยกตัวเครื่องขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้มันดิ่งลงพระสุธามากเกินไป เดี๋ยวรู้เรื่อง โอเคก็กดลงช้าๆ ใจเย็นๆใจเย็นเหมือนทำกิจกรรมบนเตียงอ่ะ
This is it.
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ตรงนู้นตรงนู้น ไปหน่อยไปหน่อย ไปหน้าหน่อย ลงนี้อ่ะลำบากจังขับไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวเสาไฟเสาไฟเสาไฟ <laughs> โอ้ยกิดใบพัดแล้ว โอ้โหชิบหายแล้วจะลงรอดไหมเนี่ย ได้นะ ได้นะคันโปแล้วเคยเล่นอาม่าอาม่ายังยากกว่านี้ โอเค ลงมาเลยแจ้ เรียบร้อยครับง่ายๆโหกระจอกมากขับพอเนี่ย
Check it out, weapons case.
โอเคพาคนมาส่งเฉยๆนะครับ
Key part of Cesar Blanco's security operation.
โอเคตอน นี้ quest เราก็เสร็จไปแล้วนะครับเหลือแต่ ท่องเที่ยวโลก
Remember to keep Almost briefing on the chain of command.
กว้าง ครับ ไปครับอยาก ท่องเที่ยวมากตอน
Guy in charge of security is El Muro, the Wall,
นี้ ไปครับเราจะไปท่องเที่ยวโลกกว้างกัน
personal bodyguard to childhood friend Ellis.
ครับรีบขึ้นมาเลยเหล่าสหายโทษ
El Muro's little brother is Plaga, nasty.
บินกาเมื่อกี้
Very active.
เอ้ยขึ้นได้ยังไงครับ
Head Sicario for the cartel.
ไหน อ้าวทับซะแล้ว
The hunt starts now.
ลองใช้จิตสัมผัสซิเมื่อกี้
Sueño, we gotta work our way up the hierarchy.
ใช้จิตสัมผัสครับจิต สัมผัส
First targets are Yuri and Polito.
น่า
Intel, we track them down, we take them out.
โอ้ โหแบบลอยขึ้นมานั่งเองครับตูดแบบว่ามีแม่เหล็กครับตูดแม่เหล็ก ดูดขึ้นไปเกาะเองได้เลย แต่เราจะโดดลงมานี่มันจะตายไหมเนี่ย มีร่มชูชีพใช่ป่ะ มีนะ ไหนลองโดดล่มไหนเราลองโดดล่มมาดูนะครับว่ามันจะตายหรือเปล่าเดี๋ยวบินขึ้นสูงๆกว่านี้ก่อนตรงนี้ตายแน่นอนลองเอ็กเลยแหละ มันต่ำเกิน ต่ำเรียติดดินเลยแหละ ตรงนั้นเกิดวินาศสันตโลครับเราต้องไปเผือก แต่ก่อนไปเผือกนะครับต้องไปบนเขาก่อนนะครับนี่ลองดูด้านล่างมุมขวาจะเป็น ศัตรูนะครับเพียบบานเบอะเลย stealth สักหน่อยก็ดีนะอ่ะ เรามาลองนะว่าผม stealth ได้ดีเยี่ยมมากน้อยแค่ไหนครับเดี๋ยว แก๊งโจรแก๊งโจร โอเคนะเพื่อน
Ready?
กระโดดนะ เพื่อน
Open fire.
I copy.
กระโดดไม่ได้ครับเพราะว่าเราเป็นคนขับนะครับเดี๋ยวมันระเบิด ต้องลงจอด ต้องจอดก่อนนะครับจอดตรงนี้ <laughs> จอดตรงนี้ก็ไม่ต่างกันนะจะแต่ก็ยังได้ ลาก่อนเพื่อนๆอ้าว
Nomad, I've got Pac Katari on the line.
เพื่อนๆไม่ ตายเว้ย
Sounds like he needs our help.
นะครับเราจะลองมาใช้ความสามารถในการ stealth ของเราดูนะว่ามัน จะเมียบแค่ไหน นะครับบางทีอาจจะกากบางทีอาจจะดีบางทีก็อาจจะ รวยถ้วยไปเลยนะครับ เริ่มจากตรงนี้แหละ พื้นที่เหมาะๆ แก่การ stealth โอ้ยป่าก็รกเหลือเกินยิ่งหัวเองยิ่งรกกว่าอีก ชุด ghillie suit นะครับ ghillie suit
Spare me the rhetoric, Katari.
พลางแค่ ครึ่งตัว
Tell me what you need.
พอดีหญ้าหมดนะครับ หญ้าหมดเลยไม่มีโอกาสได้ไปตัดหญ้ามาทำต่อครับ ชุดมันแพงด้วยซื้อมาก็
Consider it done.
หลายตังค์
Taking orders from Pac Katari now?
โอเคตรงนี้ครับเองพูด อะไรกันเนี่ย
The more he depends on us to get shit done, the more we can get out of him in return.
พูดเยอะ จุงเบยเบต้าเนี่ย กดแมปเพื่อดูก็ได้นะแต่ไม่ครับเรา ต้อง ใช้กล้องส่องทางไกลครับอันนี้
Hey, got a Packer,
ประสงค์
bunch of stack of tires.
ส่องดูคนก่อน ส่องหาส่อง นั่น
Got another tango.
นั่น
I got a third.
นั่นโอเคมีอีกไหมมีอีกก็แหละค่ายใหญ่ขนาดนี้ นั่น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 
I got another. That's five.
นั่น แล้วก็นั่นนั่นด้วยนั่นน่ะอ๋อไม่ใช่นะมันผูกคอตายแล้วมันตายแล้ว นั่น โอเค เอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยว <laughs> ส่องมากไปแล้วเดินเดินลงไปตายนะเฮฮาแน่นอน อันนั้นก็ผูกคอตายโอ้ยพวกนี้โหดจัง พวกซาดิส ไม่รู้หมดชัวร์หรือเปล่า เฮ้ยกด Night Vision ได้ด้วยกด N นะครับเปิด Night Vision
We got a Sicario
อย่างครับเพื่อความชัวร์ต้องละเอียดกว่านี้
next to the church.
ปีนระวังนะเฮ้ยตายไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเห็นได้ยังไงเห็นได้ยังไง เอ็งเห็นหัวหญ้าด้วยเหรอ ขอตั้งฉายาใหม่นะครับฉายาหัวหญ้าของเรา ฝั่งโน้นนะฝั่งโน้น ไหนเมื่อกี้ใครเห็นใครเผือกนั่น โอ้นั่นมันหน่วยสไนเลยนี่ว่า
I got a narco over here, next to the church.
อย่างนี้ต้องเป่าทิ้งก่อนใครเพื่อนครับ ไอ้นี่มันสไน หวังว่ามันคงไม่กลิ้งไปตายข้างล่างใช่ไหม
10 targets.
Got it, moving.
ตัวนั้นหนึ่ง โอเค
Ready. Call the shot.
เดี๋ยว ขอหาตัวที่ดีกว่านี้ครับ โอเคตัวนี้หนึ่ง ตัวนู้นไกลเกิน mark ไม่ได้
Say the word.
Ready จะเลือกยิงหัวมันยังไงวะเนี่ย
Say the word, boss.
สั่งให้เพื่อนยิงมันน่ะนี่ชูดได้แล้ว
They know we're here.
ยิงแม่ง กว่าจะคุยกันรู้เรื่อง ไอ้นั่น mark ได้ป่ะ mark ไม่ได้ไกลเกิน โอเคแป๊บหนึ่งงั้นตรงนี้แล้วแหละ กดนั่งดินั่งนั่งคงไม่เห็นใช่ไหม โอ้โหเริ่มสงครามแล้วครับยิงกับใครอ่ะอ้าว มึงจะลงไปทำไมกูจะ stealth
Fucking down.
เออใช่เรากดให้มันไปสู้นี่ว่าโอ้โหพอดีโทษนะครับพอดีผมกำลังศึกษาระบบเลย ไม่ ลงไปไฟและกระสุนไม่มีอีกครับ เพื่อนต้องช่วยเพื่อนครับต้องส่องดูความเป็นไปของมันครับเพื่อนจะรอดหรือไม่ โคตรเชี่ยเลย กด mark mark ไว้ก่อน เราก็มีเวลามา mark นะเนี่ยอ้าวไม่ทัน mark ตายแล้วก่อน ไอ้นั้น mark ไว้ก็ตายซะแล้วเอ้ยทีมเราโหดเว้ยโหดโหด โหดสัตว์รัสเซียเลย
Say the word.
ไอ้นี่ ยิงมันอ้าว กูไม่ต้องสั่งแล้วมั้งบูแม่งเลย มันไม่ฟังกันครับ มันฟังแหละแต่ว่าตูอาจจะบอกมั่วไปเองนั่นๆมันเริ่มเห็นแล้ว
Got it.
มันเห็นแล้วมันยิงตูแล้วตาย แคมป์เดียวนะครับตูค้าได้คนเดียวครับ ได้หน้าหมดเลยโอ้อะไรวะ จะ stealth ซะหน่อย stealth ในตอนที่กำลังซ้อมนี่มันก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคพอเล่นได้แล้วครับ ก็คือมันต้องใช้ภาษามือนะก็คือพอ mark ปุ๊บเนี่ยก็กด Tab นะเพื่อเป็นการสั่งครับสั่งว่าให้ไปไหนให้หยุดให้เดินไปจุดจุดไหนนะครับ ภาคนี้ถือว่าระบบเกมใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ